แล้ว ต้องกินแต่ของดีของแพงอย่างเดียว เรื่องของไวน์เนี่ยนะครับ จะเอาดีจะเอาแพงมันก็ได้อยู่หรอก แต่ท่านต้องพิจารณาว่ามันคุ้มกันไหม ท่านดื่มเพื่ออะไร ดื่มเพื่อเอาฤทธิ์หรือเพื่อเอารส หรือดื่มเพื่อมีหน้ามีตา ให้ได้ชื่อว่า เป็นนักดื่มไวน์ ระดับ ที่เรียกว่าราคาแพงๆสูงๆไวน์หายาก เรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้มีกะเกณฑ์อะไรกันหรอกครับ ชอบใจยังไงก็ดื่มไป แต่ถ้าท่านจะดื่มไวน์เพื่อให้เกิดผลดีต่อร่างกาย เพราะว่าหมอเขาได้วิเคราะห์แล้ว ว่าไวน์แดง เพียง สองถ้วย จะช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเลือดได้อย่างชะงัด เป็นเครื่องดื่มที่ลดได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าดื่มทีละขวดนะครับ เขาให้ดื่มแค่ สองแก้ว แก้วหนึ่ง ก็ประมาณ สามสี่ อึก แค่นั้นนะครับกำลังดีที่สุดเลือดฝาดดีกระชุ่มกระชวยเลยทีเดียวโดยเฉพาะไวน์แดง ไวน์ขาวนั้นก็มีคุณสมบัติเหมือนกัน แต่ ไวน์ขาวนั้นจะมีน้ำตาลมากกว่าสักหน่อยหนึ่ง คนที่ควบคุมน้ำตาลในเลือดก็เลยต้องหันมาที่ไวน์แดงอย่างผม ไวน์เซาท์แอฟริกานั้น เท่าที่กำลังนิยมกัน โดยเฉพาะในเชียงใหม่ในหัวเมืองฝ่ายเหนือ ในกรุงเทพนี้ ไวน์แดงก็คือพิโนทาช เป็นองุ่นที่เกิด ใน เซาท์แอฟริกา เป็นองุ่นสองพันมาผสมกัน สองชนิดผสมกัน คือองุ่นปิโนนัว กับองุ่นแซงโซ หรือเรียกว่าเฮมิทาช เมื่อเอามาผสมกันเข้า ก็กลายเป็นพิโนทาช ไวน์นี้ พูดกันตามภาษาคอไวน์ต้องบอกว่า full body รสกลมกล่อม แล้วก็ออกจะ dry dry นี่หมายความว่าเข้มข้น เหมือนกับไวน์เบอร์กันดี้ สีแดงลึกๆเข้มเหมือนทับทิม พิโนทาชของนีเดอร์เบิร์กเนี่ย ใครได้ดื่มเข้าไปแล้ว เป็นที่นิยมกันนักหนาเหลือเกินครับ และเป็นไวน์ที่เก็บบ่มไว้อย่างดี เป็นไวน์ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หมดเกลี้ยงไปในท้องตลาดแล้วครับ และเป็นที่น่ายินดีว่า <coughs> ในวันนี้ ไวน์ ที่ขาดไปจากตลาด ของ เอส แอล พี นี่ ก็มาถึงเมืองไทยและจะวางตลาดได้ในวันจันทร์นี่แหละครับ <coughs> ผู้ที่สั่งไว้ ก็ จะรับของได้ ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป ไวน์จะดีนั้นก็จะต้องเก็บไว้ในที่เย็นๆถ้าไม่มีตู้สำหรับเก็บไวน์ ก็ขอให้เอาวางนอนไว้ชั้นล่างของตู้เย็นที่แช่ผัก ให้อุณหภูมิอยู่ในระหว่างราวๆสิบห้า เวลาเสิร์ฟนั้น ควรจะเสิร์ฟในอุณหภูมิ สิบหกถึงสิบแปด อย่าไปเชื่อที่ใครบอกว่าไวน์แดงต้องเสิร์ฟในอุณหภูมิของห้อง ห้อง ที่เขาว่านั้นมันหมายถึงห้องในเมืองนอก ห้องใน cellar ห้องใน cellar นั้นก็ราวๆสิบแปด แต่ถ้าเป็น ห้องที่เขารับประทานอาหารกัน มันก็ราวๆนั่นแหละครับ สิบหกถึงสิบแปด เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างที่สุด ของเรานั้นถึงแม้จะไปรับประทานใน ห้องอาหารที่มี เครื่องปรับอากาศ อุณหภูมิมันก็ยังไม่ได้ สิบแปด อยู่ดีแหละครับ ต้องให้เอาไวน์นี้ไปชิลสักประมาณ ห้านาที สิบนาที ระหว่างที่เอาไวน์ที่อุณหภูมิไม่ได้ตามกำหนด เอาไปแช่ให้มันเย็นลงหน่อยเนี่ยนะครับ ท่านเปิด ขวดซะก่อน เพื่อให้ไวน์มันได้หายใจ เพื่อให้ ออกซิเจนเนี่ยมันได้เข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำไวน์น้ำเหล้าองุ่นในขวด ในขณะที่เราแช่อยู่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วนำมาเสิร์ฟ รสของไวน์ จะ มีความโอชะ น่าดื่ม กว่าเปิดขวดอุ่นๆหรือเอาไปแช่ไว้จนเย็น โดยที่ไม่ได้ เปิดทิ้งเอาไว้ ไวน์ต้องได้อุณหภูมิที่เหมาะ สิบหกถึงสิบแปด แล้วก็เปิดขวดทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีท่านจะได้ไวน์รสดีครับ พิโนทาสอีกอย่างหนึ่งก็คือ Peach Royal เป็น Sparkling Wine คล้ายๆกับแชมเปญ กลิ่นพีช อันนี้แล้วก็ คนถูกอกถูกใจกันมากโดยเฉพาะสุภาพสตรี เพราะรส นุ่มนวล แล้วก็หอมกลิ่นพีช เป็นอันมาก สนนราคาไวน์ทั้งสองอย่างนี้ เท่าๆกันครับ เข้าใจว่า ประมาณ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ ไม่ถึง สี่ร้อย นะครับ แต่สำหรับในภัตตาคาร อย่างที่รามาการ์เด้นเนี่ย ก็คงจะขายได้ราวๆสัก ผมไม่ทราบก็ตั้งราคาขายเท่าไหร่ก็คงจะเป็นสักราวๆหกร้อย เพราะนั่นเขาบวก ค่าสั่งไวน์ แล้วก็ค่าบริการอะไรเข้าไปด้วยทั้งหมด นั่นก็เป็นไวน์ที่ ถามหากันแล้วมาแล้วครับ เป็นของนีเดเบิร์กกับซันเดอร์บลูม สนนราคานี้ เรียกว่า พอดื่มได้ทั้งสิ้น ถ้าจะเอาให้ไปเทียบกับไวน์รสเลิศขวดหนึ่งเป็นหมื่นๆนั่นนะครับผมว่าเราดื่มอย่างนี้ดีกว่า ได้ทั้งรส ได้ทั้ง เรื่องเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ได้ทั้งรสได้ทั้งสุขภาพที่ดีครับ มาแล้วนะครับ ไปที่ซุ้มไวน์ของเพนินซูล่าพลาซ่าท่านก็จะได้ครับ พิโนทาสและเพชรรอยัล แล้วยังมีอื่นๆอีกหลายอย่างขอให้เลือกดูก็แล้วกัน ที่เลือกสั่งมาหกอย่างนี้เจ๋งทุก ชนิดเลยทีเดียวครับ
ถ้าสายส่งแก๊สในครัวของคุณขาดหรือหลุดกระทันหัน เหตุการณ์อย่างนี้อาจก่อให้เกิดอันตรายใหญ่หลวงเชลแก๊สจึงพัฒนาหัวปรับใหม่ระบบ limiter ป้องกันภัยให้คุณโดยจัด แก๊สทันทีที่สายขาดหรือหลุด หัวปรับเชลลิมิเตอร์ของเชลแก๊สให้คุณมั่นใจในความปลอดภัยทั้งในเหตุการณ์ปกติและฉุกเฉินแวะสอบถามและชมการสาธิตด้วยตัวคุณเองที่ศูนย์จำหน่ายที่มีเครื่องหมายเชลแก๊สวันนี้ใหม่หัวปรับเชลลิมิเตอร์ของเชลแก๊สตัดแก๊สทันทีที่สายขาดหรือหลุด
ท่านผู้ฟังครับ เมื่อสองสามวันก่อนนั้น ผมได้ไปงานนิทรรศการไม้ดัด เขามอ ที่โรงแรมนารายณ์เนื่องในโอกาสฉลอง สามสิบหก ปีของสโมสรโรตารี่ธนบุรี และคุณกฤษสมบัติสิริทายาทของเจ้าคุณมหายสวรรค์ผู้ก่อตั้ง โรตารี่ธนบุรี ก็ได้นำเอา เขามอไม้กระถาง มาแสดง พร้อมทั้งคุณทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยาก็ได้ พูดถึง เจ้าคุณมหายสวรรค์ ซึ่งท่านเป็น นักเล่นต้นไม้ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญใน การทำงบประมาณ เป็นนายกเทศมนตรี นครธนบุรีมาหลายสมัยดูเหมือนจะห้าสมัย เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการ เป็นรัฐมนตรีว่าการ พาณิชย์ เรียกว่า ท่านผู้นี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก โดยเฉพาะ ท่านมีวิธีทำงานของท่าน แบบถึงลูกถึงคน พูดจากันประสาชาวบ้านเพื่อนฝูงกัน ท่านเป็นคหบดีอยู่ทางฝั่งธน เมื่อเป็นนายกเทศมนตรี ท่านได้ใช้ความสามารถในความกว้างขวางผู้คนนับถือน้ำจิตน้ำใจของท่านนั้น ขอที่ดิน โดยไม่ต้องเวนคืนมาสร้างถนนเจริญนครจาก คลองสาน ไปจนกระทั่งถึง ตรงสะพานกรุงเทพ มีระยะทาง ยาว แปด กิโลเมตร ถนนกว้าง สามสิบ เมตร เห็นประจักษ์แก่ตาอยู่ในทุกวันนี้ โดยไม่ต้องเสียเงินค่าที่ดินแต่อย่างใด ผู้คนที่อยู่ในแถบนั้นซึ่งเป็นเรือกสวนอยู่นั้น ยกให้สร้างถนน นั่นก็เป็นเกียรติประวัติของท่าน และก็ยังไม่มีใคร ที่จะทำได้ เหมือนอย่างท่าน นอกจาก เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ซึ่งทรงเป็นเจ้าของแผ่นดินอยู่แล้ว แต่นี่ ประชาชนคนธรรมดานะครับพูดจากันแบบพรรคพวกเพื่อนฝูง คนที่รักใคร่เคารพนับถือ ก็ได้ถนนมาโดยไม่ต้องเวนคืน ในวันนั้น หลังจาก ชมงานแล้วก็ไปรับประทานบุฟเฟ่กัน ที่โรงแรมนารายณ์ อยู่ชั้นสองแล้วครับขึ้นไปบนชั้นสอง ชั้นแรก ก็ตั้งแต่เข้าประตูมาก็เป็นล็อบบี้ มีบันไดขึ้นไปชั้นสอง ด้านติดถนน ที่ตรงนั้นแหละครับ ก็เป็นที่ของบุฟเฟ่ มีของกินหลายต่อหลายอย่างทั้งจีนฝรั่งไทย ผมมาหลงไหลได้ปลื้ม กับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว แบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือ กับบะหมี่ปูหมูแดง รวมทั้งขนมเบื้อง ก็เลยอยากจะเรียน ให้ท่าน ที่อยู่แถวแถวนั้น หรือจะแวะเวียนผ่านไปแถวนั้นในมื้อกลางวัน ลองแวะไปรับประทานบุฟเฟ่ที่โรงแรมนารายณ์ดูครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนั้น น้ำซุปอร่อยมาก ขาดอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเรือ คือกากหมู ถ้ายังไงเอาหมูสามชั้นนะครับ เอามาเจียวเอาน้ำมันแล้วก็ ใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยเนี่ย จะเพิ่มรสชาติ นานๆรับประทานน้ำมันหมู สักราวๆสองช้อนชา มันไม่ได้เกิด อันตรายต่อร่างกายอย่างไรหรอกครับ ที่คนเขารับประทานข้าวกับกากหมูเป็นประจำนี่ เขายังไม่เป็นอะไรเลย ถ้าเขารู้จักรับประทานคือไม่รับประทานมากจนเกินไป แล้วนี่เราเป็นมื้อเป็นคราวเนี่ยก็นึกว่าปล่อยผีสักวันหนึ่ง ท่านก็จะได้รับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสชาติ ที่เป็นเอกลักษณ์ มีพริกตำ มีกากหมูเจียวกระเทียม แล้วก็มีทั้งเนื้อสด และเนื้อเปื่อยรวมทั้งลูกชิ้นด้วยมีทั้งเครื่องในด้วย พวกตับพวกหัวใจ เนื้อสดนั้นนุ่มดีเหลือเกินเพราะใช้เนื้อสัน ท่านลองไปรับประทานดูนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว คนที่ไม่รับประทานเนื้อวัว ก็เร่ไปที่บะหมี่ปูหมูแดง น้ำซุปของเขาอร่อยอีกแล้วถ้าท่านรับประทานเป็นเกาเหลาหรือ รับประทานเป็นบะหมี่น้ำ อีกอย่างหนึ่ง เป็นอาหารจานแรกคือขนมเบื้องยวน แบบที่สุโขทัยซอยสี่นั่นแหละครับ แป้งกรอบใช้การได้ทีเดียว ขนมเบื้อง แต่ถ้าไปกันหลายคนต้องรอหน่อย เพราะเขาทำทีละกระทะกระทะจนกระทั่งครบจำนวนผู้ที่สั่ง อาหารอื่นนั้น ผมเผอิญไม่ได้ลิ้มรส แต่ก็เท่าที่เดินไปผ่านๆดูมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างให้ท่านได้รับประทานนะครับพวกข้าวหมูแดงข้าวมันไก่อะไรก็มีพร้อม ลองแวะขึ้นไปเลย ผมยังติดใจอยู่ ตอนนี้ถ้าผมไป ทำธุระอยู่ทางแถวถนนสีลม ถ้าเป็นเวลากลางวัน เห็นจะต้องไปรับประทานที่นี่แหละครับ ที่จอดรถก็ เขาสร้างขึ้นใหม่ อยู่ข้างๆโรงแรมนารายณ์ เอารถไปจอดไว้ที่นั่นแล้วก็เดินเข้ามารับประทานได้โดยสะดวก ปัญหาเรื่องที่จอดรถ ก็หมดไป ต่อไปก็ผมไปพบ ร้านอาหารที่ผมเคยรับประทานเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แล้วก็ได้ให้ประกาศนียบัตรเชลชวนชิมไว้อยู่ที่ราชบุรี ปลาร้าสับน้ำพริกปลาร้าปลาช่อนแปะสะแกงเลียงแกงต้มยำ ของเขาอร่อยนักหนาครับ รวมทั้ง ไข่ปลายี่สก ผัดเครื่องแกง ใช้น้ำพริกอย่างน้ำพริกพะแนงรสออกหวานนิดๆก็อร่อยอร่อย ถ้าใส่ใบโหระพาให้มากๆ ห่อหมกที่นี่ไม่มีก้าง กระทงเล็กๆอร่อยดี นานๆได้ไปพบเข้าเพราะว่าผมไม่ได้ไปราชบุรี ก็เห็นว่า ร้านเขาขยายใหญ่โตไม่ได้อยู่ที่เดิมตรงถนนริมทางรถไฟแล้วนะครับแต่อยู่ที่ถนนตรงมาคือถนนกทาธร จาก สถานีรถไฟ พุ่งตรงไปก็จะถึงร้านอาหารไทย ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นเป็นร้านใหญ่มีที่จอดรถเป็นสัดเป็นส่วน ดีมากเลยทีเดียว รสชาติอาหารยังดีตามเดิมเพราะว่าเจ๊บุญชูแกยังอยู่ ว่าการเรื่องการครัวอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ปลาร้าสับเป็นของที่ ฝรั่งเขาเรียกว่า the must ขาดไม่ได้ ผมได้ไปรับประทานเมื่อสองสามวันนี้ ขากลับ ก็เลยต้อง เอาติดตัวมาด้วยเพราะมันอร่อย นั่นก็เป็นเรื่องร้านอาหาร ที่ ราชบุรี นานๆไปเจอเข้า กินจนกระทั่งเกินขนาด ทำให้อึดอัดไม่สบาย ถ้าท่าน ติดใจในรสอาหาร กินไปจนเกินขนาดนั้นผมขอแนะนำว่า ควรจะเอา ยาข่าหอมติดไปด้วยนะครับ รับประทานไปแล้วก็หาน้ำอุ่นๆมา รับประทานยาข่าหอม ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยเนี่ยสักสี่เม็ด ท่านก็จะหายจาก ไอ้อึดอัด ไม่สบายท้อง เป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียว วิธีนี้ เป็นวิธีที่ผมประพฤติเป็นประจำ เพราะว่า สมุนไพรของไทยนั้น มันไม่มีผลข้างเคียง ไม่เหมือนของฝรั่ง ซึ่งเขาสกัดเขาสังเคราะห์ออกมา มีน้ำหนัก มีฤทธิ์ของยาแน่นอน แต่นั่นแหละครับ ผลข้างเคียงมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรารับประทานประจำแต่สำหรับข่าหอมนี้ มันเป็นสมุนไพร เครื่องแกงของไทยนั้น พริกกะปิหอมกระเทียม นะทั้งหัวหอมทั้งกระเทียมทั้งข่าทั้งตะไคร้ใบมะกรูดเหล่านี้เป็นสมุนไพรทั้งนั้น เรารับประทานสมุนไพรอยู่โดยตลอดมา ท้องมัน เคยอยู่ ไม่ต้องห่วงแต่ประการใดหรอกครับถึงผลข้างเคียงครับ วันนี้ ก็ขอเรียนย้ำอีกอย่างถ้าท่านออกไปทางราชบุรีลงไปทางใต้ ถ้าเป็นเวลาตอนกลางวันก็อย่าลืมแวะร้านอาหารไทย ที่ราชบุรีนะครับ สวัสดีครับ